สบายดีป่าลุงเบิร์ดสุขุสุขคนน้องมือหนิก็มาพบพ่อกับซองก้อยเลี้ยงแพะอีกแล้วเราเก่าคือเดิมนะพออยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวก็มาหบส้อมมือซองก้อยยังแพะอีล้เลยน้องก้อยก็จะไปหาแพะนะโดยกระทะไปเบิกตอนน้องก้อยไปหาแพะนะโดยกะไปเบิกเลยพี่น้องพี่น้องพี่กระตัดภาพน้องพี่แหละน้องก้อยก็ยังวาไว้คือเก่านะจอยน้องก้อยก็ปรับตัวได้ไว้นะว่ายังวาไว้คือเก่ายี่แหละเจอน้องก้อยก็สิลอง่ว่าสั้นลงนะเด้อ แล้วก็สิ่ไหมคแพะยังมาเห็นแพะสองโตนะโดยเสียงแพะน้อยห้องนะโดยแถวๆยางพามึงแพะแถวนี้เนาะโดยเราเห็นสองโตเลือยอยู่เจ็ดโตนะโดยตั้งเปะน้อยเปะใหญ่แพะใหญ่นี่เลือยอยู่สามโตมึงเลือยอยู่สี่โตแม่นบ่แหล่ แผลแล้วเนาะโดยแล้วก็ไปถ่ายคลิปตัานตะโดนแล้วเนาะโดยน้องก็กระสิเพิ่งมาถ่ายโดยน้องก็ไปเสพบางแพะตัวที่ปล่อยขึ้นออกไปเนาะโดยและเพะื่อเอ่อหาบพงแพลเพื่อ นอนโดยน้องก้อยเพิ่งเลิกมาจากโรงเรียนมาน้องก้อยก็มาหาแพะเลยผูย้มาน้องก้อยจะเรียนไปหาแพ้หนำเลยโคไก่น้อยน้องก้อยโควเป็นยังหัก,กินไปขายไก่คือไก่ป่าแล้วนะโดยไก่น้อยน้องก้อยเลยมึฮึอาบุตร นันด้ยละพี่ก็หาแพะบนแทวาป่าตาดนเื่อตื่นมาท้องก็มาเขาลากถุยก็ไปโรงเรียนนลดยและหาบุแพะแถวเือนดยหาบแถวนี้เปือแพะเกไปอยู่แถวนี้แหละ

ไปเถอะไปเล้อไป้องไปลยไปเถอะไเลยชิวะซน์นั่นด้วยหาหลอกมางเถอะไปเลยเดี๋ยวไปอยู่ที่นอ่เลยแบบนี้แต่เสียงแบบแต่ว่าออกมาเห็นต่างงูจะงูไฟเป็วายาแล้วก็เลนหาจิงจังนั่นด้ย แล้วก็แกงหาแพะอยู่นะเพีพี่น้องคอยปิดกล้องพังเพียงแพะนั่นเลสู่ชาน้องคอยนยิบ่ม่น้องคอยพสิไปตัดมเฮ็ดิน้ยยางไป่าเห็นเพิ่นยงถามเพิ่นนยเพิ่นตัดแถวปู่แลนดอยกางแพะนยแพะก็คือว่าแแล้วน phép nó coi xì dù xay nó đôi hai <laughs> cái hình 2 tủ Đưa dù 4 tủa nhảy nó đôi nói cái <laughs> 6, mình đưa dù nó bảo phép Cái đôi luôn thằng Nhảy gặp tớ nói nó đôi nó coi cái ốc lụ nó đôi ก็มาจากโรงเรียนก็ใสไปลาไหลแพะเขาเคาะเขาแรงนะโดยนมาโดยน้องค่อยคอแหวนนิดนึงเนะแบบเษอขออภรไลา์นะโดยอะไรเป็าบึ้เท้าี่ลายอะไรนะ Nào, theo đây bạn Thăng bằng xe bé con lắm đây Bỏ đây nhìn. Thôi Có cái xe hàng bay Theo sừng này nữa rồi Khi bay sừng đây em có chắc Cái sừng này bỏ

Ừ, hàng một đen rồi nó bập bập luôn rồi, hàng ừ, bộ bắc nhanh ngay ok thẻ nó coi không có mang cái loại gì nữa rồi, thẻ nó mượn cựm nó coi cho bác siêu sai nữa rồi, cái cái sao nữa rồi, đã có แม่เชียงแม่นกอนกอนกได้ผู้แพร่นกออยู่ททิงพีละท๊อฟทางเชียงแพะ่กินอะไรแบบน้บงพรนกอผูกทางแม่นกอเห็นยังอะไรเลยตัดใหม่เปเห็นยังเลยโดยสบายดีโดย แห่นกก็อยู่เทิงพี่เบิดบ่รถไปหาคือบ่เห็นดดยนกก็สิไปหาเลาะเบิ่งโตต่อไปโดยจะลวนนอนแล้วมก็ตื่นจังบ่ได้เเนาะดย không có cái rồi. Bố conแพ, đâu có cái kè bên nó có lên, hơn chín ở dưới nó đôi hàng ở khoảng năm nữa rồi. Mấy khoảng bảy tô, mấy lại khoảng nó có cái lấy thịt nữa rồi, năm แม่นกอแกะเมื <is>. ่อพ่แพนกอต้นก็ได้ลูกแล้วมันได้สองตัวมเลยเออเออเออตัวเตะตัวไมู่ทำไมนกอแกขึ้นเมื่อนอแพนกออยู่รุมนี่มันกินละเลาะขึ้นเมื่อเลยขับยางพาแถวเสือายนักผ้ปลาลูกถาบเห็นนกอสเตดดงยางไ้บงก็ อมาดเลยมืดเลยได้หน้าโดยน้อป้าลุงมืองในกล้องนี่คือแจ้งอยู่แต่ว่าข้างในมืดแล้วเราว่ากลอ้องตรงก้อยเันโดยว่าเป็นกล้องอยากถึงแจ้งใสียสายในในเลยเยี่องไปบนมืดเปแจ้งแจ้งแต่ทางเราได้คำแ,นนแล้วนะโดยเพราะว่านกะหาหกโมงแล้วสามโมงยี่สิบนาที phía vì phải nó coi Đây là phía Rồi rồi, nó có lại với của nó Phải nó coi cả Lông mà kinh ngã Kinh nhé với nó rồi Thảo với khuôn cái rồi Anh đi phần lúc kinh ngã kinh ngã nó rồi luôn เนี่แหน้องพ่อก็สไลด์มันเกินเมื่อพ่อมันกินอิ่มแล้วเลยมิเตอรสไลด์มันเมื่อไว้คลอกโดยมืออื่นเพิ่นจึงคอยเปันหากินใหม่นะโดยวันนี้ก็คำเมื่อสุ่มแล้วสไลเ์มันเมื่อเไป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 คอกไปคอกไปคอกไปไปไปเป็นเมื่อเมื่อเมื่อมืออื่นจะกินไหม พวกนี้ยังปล่อยคอยปล่อยเพิ่นกินได้ซะด้วยเป๊ะตัวเปะเป๊น้องกอลยิ่มเทิงไปไปไปเมื่อเมื่อลูกห้องหาแล้วไปเธอเลยลูกเคยก็ห้องหาแต่ปีนเสียง

ไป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 ไมาคอกไปไปไปขับมนุษย์เลยนะยนะนเ,ลเลยนะแล้วก็สิดเดล่าแล้ยนะด้วยแล้วก็ขอกาวาสบายดีสบายดีปลาลุงเบิร์สุขสุขนนะ่ะด้วยขอบมาขอบใจที่มาเบิร์กซองน้องก็จะตรงนจบโดยทีย่ไม่ขบับโฆษณาเลย ขอยให้ป,ะป,ะปะ้าปารุงยีๆแยมแห้งชุดภาเมนแข้งลำเร็จงขลุกเกลวกเมลายน้องทองไหลมาท่านเศร้าลายเข้ามุแรงปัทนาสิงได้ก็คอยได้สิงนั้นสมดังปัทนานอนแดงเงินเมื่นตื่นแดงเงินแสนไปนโถมโผมใส้ให้ลูกให้ลานตลอดไปซาทุกบ๊ายบาย